Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับ ผมโย Dr.Bike ครับผมครับวันนี้ผมก็เอานำเจ้า Goldwing ของผมนะครับผมมาเตรียมพร้อมที่จะออกทริปนะครับผม ไปงาน Gold Wing Club of Thailand ครั้งที่ 10 นะครับผมที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผม ทุกครั้งนะก่อนที่ผมจะเดินทางนะผมก็จะต้องนำรถของผมนะครับผมมาตรวจความพร้อมนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในการเดินทางทุกครั้งนะครับผม วันนี้ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ อยากจะเข้ามาใช้บริการของพวกเรานะครับผมโอเคขอเข้าไปดูในคลิปแล้วกันนะครับว่าผมไปเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมแน่นอนเรามีส่วนลดพิเศษแน่นอนครับผม ติดตามในคลิปครับ ตอนนี้ช่างของเราก็ได้ทำการตรวจรถของผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมสิ่งที่ ลืมไม่ได้เลยก็คือก็มีแต่เรื่องเบรกนะครับผมแล้วก็เรื่อง น้ำมันเครื่องแล้วก็สายไฟเช็คเรียบร้อยหมดแล้ว สิ่งที่ผมลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องยางนะครับผม วันนี้ผมเลือกยาง Bridgestone เอสด้านะครับผม ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจโปรโมชั่นนะครับผม ทาง Dr.Bike แล้วก็ Bridgestone นะครับผม ได้จัด โปรพิเศษขึ้นมา ก็ลดตั้งแต่ 5% ถึง 10% นะครับผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้ไปงานครั้งนี้นะครับผม แน่นอนครับโยต้องจัดให้แน่นอนครับผมก็ ลดเหมือนกับในงานเลยนะครับผมเพียงแต่ท่านนำคลิปนี้นะครับผมมาโชว์ให้ทางแอดมินของเราได้ดูนะฮะส่วนลดเดียวกันเลยครับผมครับแล้วพบกันที่งานนี้นะครับผม Gold Wing Club of Thailand เพชรบุรีครั้งที่ 10 ครั้งนี้สวัสดีครับ